ได้แล้ว ไปเข้าที่ เข้าที่ปลาเขาก็จะนอนแล้ว เร็ว เร็ว มาเข้าที่นอนตรงนี้ แม่ก็จะปิดคอมลงไปแล้ว เข้าใจเปล่า เข้าใจไหม ไม่ต้องมานั่งเสนอหน้า เข้าใจป่ะนะแม่ปิดคอมลงไปแล้ว เพราะทุกคนต้องกักตัว เข้าใจไหม โอเค อ่ะ ไปนอนข้างๆป๊า แม่เก็บนี่ลงไปละ ป๋าไปนอนข้างป๋าไป เร็วๆป๋าเรียกลูกหน่อยค่ะ ไปพาเพลินไปป๋าเรียกเร็วๆนั่งหน้าสวยทำไมเนี่ย นั่งหน้าสวยทำไม อ่ะงั้นแม่ไม่สนแล้วนะ แม่ปิดคอมก่อนนะ
อย่านั่งลงดีๆ เดี๋ยวจะขึ้นห้องแล้ว เก็บตัวแล้ว เข้าใจไหม ขึ้นห้องแล้ว เก็บตัวแล้ว เออ นั่งดีๆ นั่งดีๆ เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะ วิ่งอะไรขนาดนี้ โอเคนะคะ โดยรวมโอเคเนาะ ไม่ต้องห่วงเนาะ เนาะ โอเค ไม่ต้องห่วงน้อง ไม่ต้องห่วงแม่โอไม่ต้องห่วงทุกคนนะคะ โอเคอยู่นะคะ ว้าว อ้าว <laughs> อะไรนักหนาเนี่ย ฮะ ไม่รู้มันวิ่งไง มันคงดีใจ มันไม่ได้วิ่งมาตั้งวันหนึ่งอ่ะ มันได้ลงมาวิ่งไง เออ เออ ดีใจมันไง มันก็งงว่าเกิดอะไรขึ้น มันไม่ได้เดิน ไม่ได้วิ่งเลย วิ่งใหญ่เลยค่ะ อ่ะ ไป น่ะ เล่นคนเดียวก็เอา เออ อยากขึ้นบ้านยัง อื้อยัง อื้อก่อนไป แม่จะได้พาขึ้นบ้านไป ไป ไป ก็ปกติเช้ามันอื้อ2 ครั้งไง อ่ะ ไปงั้นขึ้นบ้านไปลูกป่ะ ขึ้นบ้านป่ะ อยากให้โดดมาก อยากให้โดดมาก พื้นมันแข็งไง พื้นมันแข็งไง อยากเล่นไง ไม่มีคนเล่นกับมันไง คือเมื่อวานทุกคนก็ยุ่งๆกันอยู่ไงคะ ไม่ได้มีใครจ่อยก็อยู่ในห้องอย่างเงี้ย เดินเข้าเดินออกแบบ จ่อยก็เลยงงว่าทำไมมันถึงแบบถูกขังอยู่ อ้าว นั่นมาแล้ว มากระดึบแม่แล้ว ไม่ต้องห่วงจ่อยนะคะ แม่โอเช็คกับคุณหมอแล้วเนาะว่าจ่อยสามารถอยู่ร่วมกับผู้ป่วยติดโควิดได้ค่ะ ไม่เป็นอันตรายค่ะ ถึงจ่อยติดก็ไม่เป็นอันตรายนะคะ แม่โอเช็คกับคุณหมอเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเคยังขึ้นบ้านปะแม่ได้ไปเช็ดตัวให้ กี่โมงแล้วคะ ตอนนี้กินข้าวกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ทาง Home Isolation ของราชวิถีมาส่งอาหารให้ตั้งแต่ตอน 7 โมงเช้าแล้วค่ะ ส่งอาหารส่งยาเนาะ โอเค เดี๋ยวเอาลูกขึ้นบ้านก่อน